แคทเทเลคอม สุนทรียภาพแห่งการสื่อสาร โพลิแซดของแท้ เอาละค่ะคุณผู้ชมกลับมาในเบรกนี้อย่างที่สัญญากันไว้ว่าจะพาไปทำความรู้จักช่องที่ True Vision เขาคัดสรรมาเพื่อคุณผู้ชมที่รับชมผ่านจานดาวเทียม psi True TV โดยเฉพาะ เพราะอย่างที่เรารู้ค่ะว่า True Vision เองเนี่ยมีคลังคอนเทนต์เยอะมาก มีช่องที่มีคุณภาพหลากหลายมากมาย และที่สำคัญสุดๆ ช่องที่เป็นไฮไลท์นั่นก็คือช่องเกี่ยวกับกีฬาค่ะ เพราะเขาคือเจ้าของลิขสิทธิ์เจ้าสำคัญในการที่จะซื้อนะคะกีฬาโดยเฉพาะกีฬาฟุตบอลในลีกต่างๆ แมตช์ต่างๆนะคะ แต่ไฮไลท์เกี่ยวกับกีฬาที่สำคัญนี้จะเป็นอย่างไรนะคะนิกว่าไปฟังคำยืนยันจากผู้บริหาร True Vision กันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้เนี่ยช่องมันมีอยู่เยอะมากที่มาอยู่ในบล็อกใหม่นะคะ True TV แต่เพื่อนช่างเราอาจจะยังไม่รู้นะคะอาจจะยังไม่มีเวลาดูสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยอยากให้พูดให้ฟังก่อนคร่าวๆเป็น scope ใหญ่ๆค่ะว่าประเภทของช่องที่เราเลือกมาลงเนี่ยมีประเภทอะไรบ้าง
ได้ครับช่องประเภทรายการแรกที่เราเอาลงไปใน True TV เนี่ยคือเรื่องของกีฬาก็จะมีสยามกีฬาทีวีใช่ไหมครับมีฟุตบอลสยามแล้วก็ Star Soccer นะครับแล้วก็ยังมี T Sport นะครับแล้วก็ Speed อันนี้ก็จะเป็น 5 ช่องแรกในส่วนของกีฬา ซึ่ง 5 ช่องนี้ก็จะ ถ่ายทอดสดในส่วนของไทยพรีเมียร์ลีกซึ่งเป็นลีกอันดับหนึ่งของประเทศไทยไปแล้วนะครับทุกวันนี้ รวมทั้งรายการกีฬาในประเทศอื่นๆอีกนะครับที่มีมาให้ชม คราวนี้กีฬาเนี่ยก็ยังมีเสริมในส่วนของช่องใหม่ อันนี้ต้องเรียนต่อไปเลยก็คือช่อง True 10 นะครับซึ่งเป็นช่อง Free to Air ของ True Vision ตั้งใจทำโดยเฉพาะ แล้วก็นำมาใส่ใน True TV เป็นที่แรกเลยนะครับ เป็น Free to Air ที่ ถ่ายทอดสดกีฬาก็จะมี Premier League นะครับมีเกาโชมียูโรป้ามียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรวมแล้วประมาณกว่าพันกว่า100แมตช์นะครับในหนึ่งฤดูกาล
Channel 10 ช่องที่คุณจะได้ชมทั้งหนังบันเทิง และกีฬาถ่ายทอดสด อย่างพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ยูโรปาลีก และไทยพรีเมียร์ลีก เชียร์กันมันทุกลีก รวมกว่า 200 แมตช์
ส่วนต่อไปเนี่ยก็จะมีในส่วนของ ภาพยนตร์นะครับช่อง True 10 ที่ได้เรียนไปเมื่อสักครู่เนี่ยก็จะมีภาพยนตร์ที่เป็นระดับฮอลลีวูดหรือว่าที่มาจากแพลตฟอร์ม True Vision เลยนะครับ ให้ได้ชมกันนะครับรวมทั้งพวกประเภทรายการเกาหลีนะครับที่เป็นที่ฮิตอยู่ตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการเกาหลีอย่างเช่น Running Man นะครับ Happy Family อะไรพวกนี้ก็จะมีมาอยู่ในช่อง True 10 นะครับ ก็จะเป็นช่องที่เรา หมายมั่นปั้นใจไว้มากเลยว่าน่าจะดังนะครับในตลาด Free to Air นะครับส่วนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นรายการที่เป็นเราเรียกว่า Variety นะครับ ก็จะนำโดย Fox Channel เนี่ยเป็น Fox จากต่างประเทศเลยนะครับแปลภาคไทยทุกรายการเลยนะครับและเป็นซีรีส์อันดับต้นๆของอเมริกาอย่างเช่น CSI นะครับCriminal Minds อย่างเงี้ยช่อง Entertainment อื่นๆก็จะมีPanda To Explore ช่องสารคดี ต้องเรียนว่าที่เราเลือกมาเนี่ยช่องที่เราเอาไปลง True TV เนี่ยส่วนใหญ่ติดอยู่ใน Top 20 หรือว่าอันดับ 20 ต้นๆของช่อง True Vision เลยนะครับ นอกจากนี้จริงๆรายการยังมีอีกเยอะนะครับผมก็ขอพูดถึงช่องอย่างเช่น KBS World อันนี้ก็เด่นเรื่องของเกาหลีตอนนี้ก็แบบที่เรียนนะครับก็ค่อนข้าง เป็นกระแสต่อเนื่องเลยนะครับ KBS World เนี่ยก็จะเป็นช่องใหม่ที่เราเอามาลงใน True TV แต่ก็ยังมีอีกประเภทรายการหนึ่งที่เราขาดไม่ได้ก็คือเรื่องของรายการเด็กนะครับเรามีการ์ตูนคลับนะครับและการ์ตูน channel ที่เราผลิตเองอันนี้ก็จะไปเสริมของรายการเด็ก ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งในส่วนของการ์ตูนญี่ปุ่นอะไรพวกนี้นะฮะก็จะมีมาให้ชมเช่นเดียวกันจริงๆถ้ามองในส่วนของรายการ True Vision ที่ลงใน True TV เนี่ย เราก็ยังอยู่บนจุดยืนเดิมนะครับ True Vision เนี่ยเหมาะสำหรับครอบครัวนะครับเรามีตลาดหลายๆตลาดนะครับมีทั้งพรีเมียมมีทั้งระดับกลางมีทั้งระดับมวลชนที่เราพูดถึงเนี่ยแต่เราก็ยังคงความเป็นครอบครัวตลอดนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนดูได้นะครับมีอะไรให้ได้ดูเสมอนะครับสำหรับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือว่าลูกก็ตาม
ถ้าความฝัน คือสิ่งที่ต้องวิ่งตามหา แล้วอะไรที่จะทำให้ความฝันนั้นกลายเป็นความจริง True ปลูกปัญญาเชื่อว่าทุกความฝันจะหมุนโลกใบนี้อย่างมีพลัง และทำให้โลกของเรา น่าอยู่ยิ่งขึ้น เราตั้งใจสร้างสถานีโทรทัศน์ที่จะเป็นช่องทางในการให้ความรู้ในด้านต่างๆ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ กระตุ้นให้เยาวชน ค้นหาแนวทางสู่ความสำเร็จของตนเองได้อย่างมั่นใจ เพราะทุกคนมีความพิเศษในตัวเอง และทุกคนสามารถเติมเต็มความฝันให้กันและกันได้ เราจึงสร้างรูปแบบและเนื้อหารายการโทรทัศน์ที่พร้อมจะแต่งเติมความฝันของผู้ชมทุกวัย ทรูปลูกปัญญา โทรทัศน์ความรู้คู่คุณธรรม
แนวทางการทำธุรกิจกับ psi นะครับในอนาคตหลังจาก True TV แล้วเนี่ยเราก็มองว่า C band เนี่ยซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดนะฮะในแง่การดู Free to Air ช่อง Free to Air เนี่ยนะครับในประเทศไทย น่าจะเป็นแพลตฟอร์มที่สำคัญที่สุดนะครับในอนาคต ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเรามี 4 ช่องนะครับที่ลงอยู่ใน C band ก็คือ TNN 24 นะครับ True Select Reality แล้วก็ True 10 ช่อง Variety ของ True Vision ฟรีที่เป็นช่อง Free to Air ของ True Vision เนี่ยนะครับ 4 ช่องแรกเรามีอยู่แล้วบน C band ตอนนี้ จริงๆในอนาคตเนี่ยเราก็มองว่ามันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเหมือนที่เราทำบน KU band นะครับเพราะว่า C band นี้ก็มีคุณสมบัติดีหลายอย่าง อย่างเช่นเรื่องของ สัญญาณที่เสถียรนะครับแล้วก็ สามารถรับได้ทั่วประเทศไทยเลยเนี่ยเราก็จะเพิ่มลงไปอีก 4 ช่องก็จะมี ปลูกปัญญา อันนี้เป็นช่องที่ดีมากนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าในตลาดเนี่ยไม่มีช่องแบบนี้เลย คือเป็นช่องที่ส่งเสริมความรู้แล้วก็ธรรมะให้กับคนดูนะครับ True Music เมื่อกี้ผมบอกว่าช่องเพลงนะครับได้รับการนิยมความนิยมค่อนข้างเยอะในตลาด C band ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไฮไลท์ของ True Vision เลยนะครับ ซึ่งเป็นเพลงที่ทั้งสากลมีเกาหลีเพลงไทยอะไรเงี้ยนะครับก็จะอยู่ในช่องนี้หมดนะครับ แล้วก็เป็นช่องที่เรตติ้งดีที่สุดของช่องเพลงของ True Vision เลย จะมีช่องอีก 2 ช่องก็คือช่องเฮฮาอันนี้ก็จะเป็น comedy รายการตลกนะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่ คนติดตามนะครับ แล้วก็อีกช่องหนึ่งก็ ถือว่าเป็นช่องสารคดีที่ ติดอันดับต้นๆเลยของ True Vision คือ True Explore 1นะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวของสัตว์ สัตว์โลกอะไรเงี้ยนะฮะสัตว์ป่าเนี่ยก็จะมีมาให้ชมเช่นเดียวกัน ก็จะเป็น 4 ช่องที่จะเพิ่มไปบน Free Band C band นะฮะ หลังจากนี้ก็จะมีอีกนะฮะก็อยู่ในแผนระหว่างทาง psi กับเราครับก็ในส่วนของกล่อง True TV ของเราเนี่ยนะครับก็ ขอฝากเพื่อนๆนะครับช่างติดตั้งเลยว่า พอคุยกับลูกค้าเนี่ยกล่องนี้จะเป็นกล่องที่เด็ดที่สุดแล้วนะครับในตลาดเพราะว่ามีช่องเด็ดๆของ True Vision นะครับมากกว่า 30 ช่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกีฬานะครับกีฬาสดเนี่ยจะเป็นหัวใจหลักเลยนะครับที่เราต้องคุยกับลูกค้าเพราะว่าเรามีครบทุกลีกทั้งแมตช์ใหญ่แมตช์เล็กนะครับไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกนะครับ ยูโรปาลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับหรือแม้กระทั่งเกาโชหรือไทยพรีเมียร์ลีกซึ่งเป็นลีกอันดับหนึ่งของประเทศไทยเราแล้วเนี่ยมีให้ชมกว่าโอ้ผมว่ากว่า100แมตช์เลยนะครับทั้งฤดูกาลซึ่งเป็นอะไรที่เราอยากจะฝากฝังไปถึง เพื่อนๆช่างที่ติดตั้งกล่องนี้นะครับให้คุยกับลูกค้าเลยนะครับ พร้อมทั้งมีช่อง True 10 นะครับที่เป็นช่องใหม่ของ True Vision นะครับไปลงแพลตฟอร์มนี้เลยนะครับมีทั้งหนังฮอลลีวูดมีทั้งซีรีส์เกาหลีนะครับมีทั้งรายการ Variety จาก True Insight ช่อง True Insight ของเราเนี่ยไปผสมผสานนะครับอยู่ในช่องนี้รวมทั้งกีฬาสดเนี่ยจะกลายเป็นช่องที่เราเชื่อว่าจะขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของ Free to Air เลยไม่นานนี้นะครับก็จะอยู่ในกล่องนี้เช่นเดียวกันนะครับ พร้อมกันนี้ก็จะมีรายการดีๆ อย่างเช่น True Explore 1 นะครับสารคดีนะครับ รายการที่พูดเนี่ยก็ครอบครัวดูได้นะครับเราอยากให้พูดเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็มีรายการเด็กนะครับการ์ตูนคลับหรือตูน channel นี่ก็จะมีการ์ตูนดังๆ เช่นเดียวกันนะครับหรือแม้กระทั่ง ช่อง Free to Air อื่นๆ อย่างเช่น Fox นะครับอันนี้ก็จะเป็นซีรีส์ดังๆนะครับจากอเมริกานะครับหรือแม้กระทั่ง KBS World จากเกาหลี อันนี้ก็จะผสมผสานกันกลายเป็นคอนเทนต์ที่น่าติดตามมากๆนะครับสำหรับของ True TV ที่อื่นไม่มีมีที่เราที่เดียวนะครับถ้าใครอยากดูของดีๆ แบบนี้ต้อง True TV นะครับ
เป็นยังไงล่ะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับคอนเทนต์ดีๆ ที่ True Vision เขานำมาเสิร์ฟเพื่อคุณผู้ใช้ และคุณเพื่อนช่างโดยเฉพาะนี่เชื่อแน่นอนเลยว่าต้องถูกใจใครหลายๆคน โดยเฉพาะโปรแกรมของช่องกีฬานะคะ ก็สามารถที่จะติดตามได้ นอกจากนั้นค่ะเขายังมีคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับหนังเอ่ยนะคะ สารคดีเอ่ยรวมถึงวาไรตี้บันเทิงต่างๆ ซึ่งสามารถดูได้ทั้งครอบครัวอย่างมีความสุขเลยทีเดียวนะคะ นี่ก็คือแนวทางดีๆ ค่ะ หรือว่าเรื่องราวดีๆ ค่ะ ที่ psi และ True Vision สร้างสรรค์เพื่อคุณผู้ใช้ชุดจานดาวเทียมของ psi และ True Vision โดยเฉพาะ ส่วนครั้งหน้าค่ะ นิกจะมีเรื่องราวอะไรดีๆ มาอัปเดตให้คุณเพื่อนช่างและผู้ใช้ชุดจานดาวเทียมของ psi ทุกคนได้ทราบนั้นต้องติดตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ของ True TV เอง รวมถึงโปรเจกต์อื่นๆ ดีๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยค่ะสำหรับวันนี้ Satanswer หมดเวลาแล้ว นิกคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ